เรามาถึง Guwahati กันแล้วนะคะ ที่จริงอ่ะ เราจะไปเที่ยวชิลลอง ชิลลองอยู่ในรัฐเมฆาลยานะคะ แต่ว่า Guwahati เนี่ยอยู่ในรัฐอัสสัม ถ้าเราจะไปชิลลองอะมันไม่มี flight direct ไป เราต้องมา Guwahati ก่อน แล้วก็ นั่ง flight หรือว่า รถไปทางรถยนต์ก็ได้นะคะ ตอนนี้ก็มาแวะหาอะไรกินรองท้องก่อนหลังจากที่มาถึงนะคะ แล้วเราก็จะ นั่งรถเที่ยวตัวเมืองกัน ตรงนี้เรามาถึงแม่น้ำบรัมมาปุตรานะคะ ที่เขามีกระเช้า ให้นั่ง กระเช้านี้มีระยะ อยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรนะคะ ก็เกือบเกือบสองกิโลเมตร เราก็นั่งรอตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวให้พ่อไปถาม นั่นพ่อเดินกลับมาแล้ว บอกว่า ค่ากระเช้าคนละหนึ่งร้อยรูปีนะคะ ขาไปอย่างเดียว ถ้าทั้งไปทั้งกลับหนึ่งร้อยห้าสิบรูปี แต่ว่า คิวยาวมาก บอกว่าหกสิบคิว เราก็ รอไม่ไหวนะคะ เสียเวลาทั้งวันถ้าเกิดว่าจะมานั่งกระเช้าอย่างเดียว ก็เลยได้แต่ดูแหงนคอดูเขาเลื่อนไปเลื่อนมาเอา แล้วก็ชมชมทัศนียภาพของแม่น้ำบรัมมปุตตาไปก่อนนะคะ บรัมมาก็คือพรหมมานั่นแหละค่ะ ภาษาไทย อากาศก็เย็นสบายนะคะ ใน Guwahati ช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ ยังไม่หนาว แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าร้อนตับแตก ไม่ขนาดนั้น พอได้สดชื่นอยู่ นั่งชมนกชมไม้ ประหนึ่งว่ารอขึ้นกระเช้าแต่ไม่ขึ้นหรอก รอไม่ไหวเพราะว่า วันรุ่งขึ้นเราจะต้องนั่งรถไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อไปให้ถึงชิลลองในรัฐเมฆาลยา เมืองแห่งม่านหมอก นี่ค่ะ ดูชาวบ้านเขาไปก่อน คือจริงๆอะถ้าจะมาขึ้นก็ต้องมานั่งต่อคิว เสียเวลาเป็นวันๆ กับที่จะนั่งแค่แป๊บเดียว รู้สึกว่าการรอคอยไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ เพราะว่าถามเด็กๆแล้วเด็กยังบอกว่าไม่รออะแม่ ไปหาข้าวกินดีกว่า หรือว่าไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า ชมทัศนียภาพเอาก็พอ จะนั่งเรือก็ได้นะคะ มีท่าเรือให้ขึ้น อารมณ์ก็ประมาณ เรือ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาจะข้ามฟากหรือว่าจะล่องเป็นเรือสำราญก็ว่ากันไปคล้ายๆกันนะคะไม่ต่างกันมาก อ่ะเราออกจากแม่น้ำ ตรงนี้แล้วมาเที่ยวตลาดกันดีกว่าตรงนี้เป็นตลาดแบบจุดศูนย์กลางเลยนะคะ ใกล้กับสถานีรถไฟ ก็เรามาเดินดูกันนะคะว่าเขามีอะไรขายกันบ้าง ตามหลังป้าเขาไป โดยมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับ ของใช้นาฬิกา ทั่วๆไปกระเป๋ารองเท้า ก็เป็นจุดที่คนจะมา จับจ่ายใช้สอยนะคะซื้อของข้าวกัน ราคาจะไม่แพง แล้วถ้าที่สังเกตนะคะ หน้าตาของคนในแถบนี้นะคะซึ่งถือเป็นถือเป็นภาค ตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียนะคะในในรัฐนี้รัฐอัสสัมเนี่ย หน้าตาของคนแถบนี้ก็จะเป็นผสม แนวออกจีนนะคะ ก็จะเจอเยอะมากเพราะฉะนั้นหน้าตาแบบเราเนี่ยคือไม่แปลก ไม่ค่อยจะโดนมองมากเหมือนเรามาอยู่ในที่ที่หน้าแบบอินเดียมากๆ แถมกระซิบนิดนึงที่รัฐนี้นะคะมีหมูขายด้วย มีเขียงหมูแผงหมูเลย เสร็จแล้วเราก็จากตลาดเดินเข้าห้างนะคะมากินกาแฟ เจอขนมเค้กชิ้นเล็กๆอยากกิน ก็เลยสอยมาซะเลยนะคะ ไม่ได้วันเกิดใครหรอกค่ะอยากกินเฉยๆเกิดอยากกิน
หัวเราะอะไรดู เข้า
กินกาแฟเสร็จแล้วก็เดินชมห้างนะคะอันนี้เป็นห้างที่ถือว่าดีห้างหนึ่งเลยนะคะใน Guwahati นะคะคือ ใหญ่ ความใหญ่ของเขาก็คือ ด้านหน้าห้างเนี่ยคือถนนเส้นหนึ่ง แล้วก็ยาวไปจนถึงด้านหลังของห้างเนี่ยก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งเลย ใหญ่ขนาดนั้น แต่ถ้าสำหรับแม่นะ ก็ ก็ใหญ่อะแต่ไม่เท่าไหร่ห้างในบ้านเราที่แบบว่า สามสี่ ห้างด้วยกันใหญ่กว่านี้เยอะ เดินกันเป็นวันๆก็ไม่เสร็จอันนี้ก็คือมีเท่านี้นะคะ แต่เป็นร้านพวกแบรนด์ ขาย กระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอาง ปกติ บางร้านก็ ปิดอยู่นะคะ แล้วก็จะมีศูนย์อาหารด้วย มีโรงหนังชั้นบน มี โซนของเล่นเครื่องเล่นนะคะ ก็มี ก็คือ ในห้างนี้ก็มีครบหมดอะค่ะ สำหรับคนที่จะเข้ามา enjoy เวลาเรามาเดินห้างในอินเดียนะคะ โดยเฉพาะห้างที่ไม่ได้อยู่ใน ตัวเมือง เป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่มาทางชานเมือง หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี้ย ก็จะ เจอภาพนี้บ่อยๆ ก็คือมีอาการของคนที่ขึ้นบันไดเลื่อนไม่เป็นนะคะ คืออยากจะลองขึ้นแต่ว่ากล้าๆกลัวๆจะขึ้นก็กลัว จะลงก็กลัว อันนี้คือถือเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่เลยนะคะ เมื่อแรกๆแม่หญิงเห็นก็ เอ้า ทำไมเขาใช้บันไดเลื่อนไม่เป็นหรอ แม่ขึ้นมาแต่เด็กแล้ว พวกลูกๆก็ขึ้นเป็นกันหมด เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเกิดมาหลายสิบปีแล้วเพิ่งเพิ่งจะมีบันไดเลื่อนมาเขาก็เลยไม่กล้าขึ้นอ๋อโอเคก็เข้าใจได้นะคะ ที่บ้านก็มีอยู่คนหนึ่งพี่สะใภ้คนนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนไม่เป็น ตรงนี้ค่ะเป็น food court ของเล่นอ่าอยู่ติดกันนะคะ ก็ปล่อยเด็กๆเข้าไปเล่นแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปไร่ชาค่ะ